ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ เมื่อเกิดความขัดแย้งขึ้นในชุมชนค่ะ ชาวบ้านที่ดงแคนใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรได้ใช้กระบวนการพูดคุยโดยคนในชุมชน ภายใต้สัญญาประชาคมนะคะ ซึ่งก็ถือเป็นกฎกติกาที่ทุกคนนั้นมีส่วนร่วมในการออกแบบเอาไว้ค่ะ วิธีการนี้เกิดผลดีต่อคนในชุมชนอย่างไร ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองค่ะ
ชุมชนบ้านดงแคนใหญ่ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ได้ร่วมกันสร้างสัญญาประชาคมหมู่บ้าน เพื่อลดความขัดแย้งระหว่างคนในชุมชน โดยการจัดตั้งคณะกรรมการและตุลาการหมู่บ้าน เป็นผู้รักษากฎเกณฑ์ตามสัญญาประชาคม เพื่อทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในชั้นต้น ก่อนจะมีคดีความเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามกฎหมาย ภายใต้กรอบประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชน
ก็ จุดที่เริ่มต้นตัวนี้เกิดจากการดำรงชีวิตของชาวบ้าน เขาก็จะเกิดปัญหาของเขาเกี่ยวกับการดำรงชีวิตมันเกิดปัญหา พอมันเกิดปัญหาแต่สมัยโบราณเนี่ยมันไม่มี ระบบยุติธรรมอย่างนี้ใช่ไหม ผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนก็เลยใช้ ภูมิปัญญาเขาเนี่ย ใช้แทน ระบบการจัดระเบียบระบบการ ว่าความ
ก่อนที่จะนำไปบังคับใช้เป็นสัญญาประชาคมหมู่บ้านนั้น ต้องผ่านการแสดงความเห็นและยอมรับจากคนในชุมชน
ระหว่าง ก่อนจะเอามาเป็น ระเบียบประเพณีหมู่บ้านนะ ต้อง13หมู่บ้าน มารวมกันจะแยกกฎหมายข้อไหนข้อไหนเป็นใช่ไหมจะรับได้ไหมทั้ง13หมู่บ้าน ข้อดีข้อไม่ดีเขาแยกออกข้อดีเขาก็ไว้แยกออกจากกัน เพราะมันจะลงสัญญาประชาคมด้วยกัน
กระบวนการไกล่เกลี่ยตามสัญญาประชาคมหมู่บ้าน ยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการตามขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมตามกฎหมายอีกด้วย
ก็มันคือดีอยู่ตรงที่ว่าถ้าเราไกล่เกลี่ยกันเองนะครับที่ ไกล่เกลี่ยกันเองแล้วก็หนึ่งไม่ต้องไปเสียค่ารถค่าอะไรไปที่โรงพักแล้วก็ต้องไม่ไปเสียค่าปรับค่าอะไรแต่ว่าเรายึดถืออยู่ตรงนี้ถ้าเราไกล่เกลี่ยกันได้จากที่มันอาจจะตั้งราคา แพงๆที่จะปรับไหมกันอะไรเงี้ยมันก็อาจจะต่อรองกันลงมาได้เราก็ได้ช่วยเหลือคนที่มีเรื่องกันเนี่ยให้เสียค่าปรับอะไรได้น้อยลงแล้วก็จะได้อยู่ในกฎของประเพณีของเราด้วย
ภายใต้สัญญาประชาคมนี้ทำให้เกิดกระบวนการยุติธรรมชุมชน ส่งผลให้หมู่บ้านดงแคนใหญ่มีระบบการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ช่วยให้สามารถลดปริมาณคดีขึ้นสู่ศาล ลดปริมาณค่าใช้จ่าย สร้างความสมานฉันท์ และเป็นภูมิคุ้มกันให้กับชุมชนได้อีกทาง นักข่าวพลเมือง ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม กระทรวงยุติธรรม รายงาน